สวัสดีค่ะ โคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ วันนี้เราได้มาทำการจัดส่งโรตารี่ฟาร์มเทค เอฟ ที อาร์ สองสองเจ็ดสอง เอ็กซ์ ที นะคะ ให้กับคุณพี่ สุชาติศรีจันทร์นะคะ ที่ตำบล นิคมเขาบ่อแก้ว อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เป็นงานด่วนนะคะ ค่ะ ท่านใดนะคะที่สนใจโรตารี่ฟาร์มเทคของเรานะคะ ต้องการติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะที่ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า และ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หก โคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา เราเป็นตัวแทนจำหน่ายโรตารี่ฟาร์มเทค นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Gen ทรี นะคะ รุ่น Gen ทรี นะคะ จะมีสี่เสาด้วยกันนะคะ สองสองเจ็ดสอง เอ็กซ์ ที นะคะ ตัวนี้จะมีสี่เสานะคะ ค่ะสำหรับ โรตารี่ฟาร์มเทค นะคะ เอฟ ที อาร์ สองสองเจ็ดสอง เอ็กซ์ ที ตัวนี้นะคะ วันนี้ลูกค้านะคะ เอามาติดกับรถไถ New Holland เจ็ดแปดสี่ศูนย์ ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้นะคะก็กำลังติดตั้งนะคะ ในส่วนของ โรตารี่ฟาร์มเทค นะคะ เข้ากับ ตัวรถนะคะ ค่ะ ติดกับรถไถรุ่นนี้เลยค่ะ รถไถใหญ่นะคะ New Holland เจ็ดแปดสี่ศูนย์ ค่ะ วันนี้เรามาจัดส่งที่อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ตอนนี้ก็กำลังติดตั้งให้เข้ากับตัวรถค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจโรตารี่ฟาร์มเทคของเรานะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่โคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ ตำบลบัวใหญ่ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมานะคะ เบอร์โทรค่ะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า และ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หก ค่ะ ท่านใดที่เงินไม่ถึงเงินไม่พอนะคะ สามารถที่จะ ผ่อนชำระกับสินเชื่อศักดิ์สยามได้ทั่วประเทศนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะว่าสินเชื่อศักดิ์สยามมีที่สาขาไหนบ้าง สามารถโทรติดต่อสอบถามเข้ามาก่อนได้นะคะ ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หก และ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าทำการ ทดสอบนะคะ
โอเคนะครับวันนี้ ขอจบคลิปไว้ในเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube โคกหินตั้งเต้าแทรกเตอร์ นะครับตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หก นะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ